สวัสดีค่ะ ไปต่อที่ราศีกุมภ์ ธาตุลมนะคะ เดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปีเถาะกระต่าย แฮม ดาวที่ย้ายราศีก็ดาวอาทิตย์นะคะ ไปอยู่ในเรือนปุตตะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน และดาวพุธ นะอาทิตย์ราชาโชค แล้วก็ดาวพุธเกษตราธิบดีในเรือนพุธค่ะ ในเรือนปุตตะ วันที่ สิบแปด มิถุนายนค่ะ ดาวพุธย้าย การตัดสินใจครั้งสำคัญนะ การเริ่มต้นอย่างก้าวแรกนะคะ อุปสรรคปัญหาต้องได้เจอเจอแน่นอน แต่ ต้องเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งค่ะ ตัดสินใจ ลงมือทำได้เลยค่ะ ก็จะโชคดีค่ะ โชคจากผลบุญเก่าทำให้ดีหนา พระหัตถ์มีโชคดังราชา ไม่ต้องซื้อหาก็มาเองค่ะนะ ตนเองค่ะ เป็นผู้มีประสบการณ์ที่เข้มแข็งแล้วค่ะ ตนเองก็เกี่ยวข้องกับการงานการสังคม การเดินทาง การค้า ทางไกล หาลาภผลการเงินดีค่ะ ตนเองค่ะ จะได้เข้าไป กับ การงานการสังคมเพื่อนฝูงนะคะ งานการค้าออนไลน์ด้วยประสบการณ์นะ งานทางด้านวิชาการความรู้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง ฝึกตนนะ ฝึกฝนค่ะ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย เหน็ดเหนื่อยยาก ชัยชนะ ที่เข้มแข็งต้องพึ่งพาตนเอง อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจึงจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานทางด้านวิชาความรู้ค่ะ จะได้ ศึกษาอะไร ใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้น ชัยชนะจะได้มานะ เรา ต้องฝึกค่ะ สิ่งที่เรา ไม่ฝึกไม่ว่าความดีหรือความไม่ดีนะคะ มันจะทำให้เราชิน นะ ทั้งดีและไม่ดี แต่เมื่อเราฝึกฝนแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะเป็น สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งดีหรือไม่ดีต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ เริ่มต้นได้เลยค่ะ โชคดีจะมาเยือน พระฤหัสราชาโชคการเงินรายได้ลาภผลตอบแทนค่ะ จะสมหวังดังใจปรารถนาเลยค่ะ ให้ของขวัญของรางวัลกับชีวิตเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะได้เริ่มต้นที่ย่างก้าวแรก งานทางไกล งานค้าทางไกลนะคะเริ่มต้นการงานอาชีพนะ นะไปเกี่ยวข้องกับอริอุปสรรคปัญหา การ แข่งขันต่อสู้คือตัวเองเริ่มที่ตนเองค่ะ จะนำพาให้ได้พบกับความก้าวหน้านะได้พบอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องราวของปัญหานะคะ อริอุปสรรค จะได้เริ่มต้นลงมือทำ ต้องขยันค่ะลงมือทำได้เลยค่ะ สมปรารถนากับการเงินมีใช้จ่ายไม่ขาดมือจะได้ รู้ในสิ่งที่ตนเองมีค่ะนะรู้คุณค่าของตัวเรามีดี นะชาวกุมภ์ อดีตเกิดขึ้นแล้ว ได้เรียนรู้ประสบการณ์เมื่อเดือนพฤษภาคมนะคะ ญาติมิตรบริวารเพื่อนร่วมการงานนะคะถ้าหวังจะพึ่งพากันได้พึ่งได้ค่ะเกี่ยวข้องกับ ผู้มีประสบการณ์งาน หัวหน้างานเกี่ยวข้องกับ ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม ผู้มีประสบการณ์มุ่งมั่นกับการงานนะคะได้พบกับ เพื่อนนะคะผู้ใหญ่นะร่วมกันหาลาภผลการงาน นะงานรับราชการงานตารางรูทีนชีวิตนี้ อยู่ในระเบียบวินัยงาน ซ้ำซากจำเจทำบ่อยๆนะงานนี้ ก็จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจากสติปัญญาประสบการณ์ความรู้ค่ะ เริ่ม ที่ย่างก้าวแรกอะ เหนื่อยหน่อยแต่ได้ลุ้นไปสู่ ความสำเร็จนะคะ นะ ความมั่นคงนะกับอาชีพ ก็จะมีโอกาสได้สร้างงานนะธุรกิจเล็กๆของตนเอง นะรักและดูแลเอาใจใส่ นะมี ฝ่ายตรงข้าม เข้ามาร่วมสนับสนุน กระจุนนะกระตุ้นเป็นแรงเชียร์นะอันนี้ มีดาวเกตในเรือนหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเล็งไปที่ลัคนา นะ ดาวเกต ในการที่เรา จะเริ่มต้นผลิดอกออกผลอะไรใหม่ๆมันเป็นการเริ่มต้น เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเราก็ต้อง ลองถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะดาวเกต สิ่งเก่าๆสิ่งลี้ลับเร้นลับนะ เข้าหาพระก็ได้สวดมนต์ถือศีล ปฏิบัติธรรมให้กำลังใจนะเกตนะ เล็งไปที่ลัคนา นะสามารถ ทำการค้าลงทุนด้วยประสบการณ์นะความรู้ค่ะ เกตในเรือนดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่ง เข้าไปร่วมการงานได้ ดาวเกตในเรือนอาทิตย์อาทิตย์ยศศักดิ์ก็พบกับดาวพุธ คู่มิตรประสบการณ์เป็นการริเริ่ม ผลิดอกออกผลการค้าทางไกลออนไลน์ได้ค่ะ สิ่งเก่าๆของเก่า ศาสตร์วิชาเก่าแก่โบราณ ประสบการณ์นี้เราจะได้ มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ นำพาให้ตนเอง ไปสู่ความสำเร็จนะคะรุ่งเรืองการเงินรออยู่ก้อนโตเลยค่ะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจรวยค่ะการเงินมั่งคั่งมากนะ นี่แหละค่ะได้มาจากสติปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนพระหัตถ์ลาภะ ราผลฟลุก พระหัตถ์การเงินรายได้ผลประโยชน์ นะตนเองก็ต้องเข้มแข็งลงมือทำค่ะ กับการงาน เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยยากกับการเริ่มต้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงมือทำแล้ว สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจโชคดีมาจากการลงมือทำนะฝึกฝนค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะรวยวันนี้พรุ่งนี้คงไม่รวยหรอกมันต้องใช้ วันเวลานะคะ โอกาส ความคิดภายในใจ จะโชคดีจากการที่ตัดสินใจลงมือทำนะคะ เรามีดีในตัว ของชาวกลุ่มนะคะ มีปัญญาบริสุทธิ์เหมือนมีทรัพย์มากมาย ทำประจำ ทำซ้ำซากทำบ่อยๆนะคะสรุปแล้วมีการเงินเก็บออมในบัญชีธนาคารเลยนะคะนะพระหัตถ์ลาภะพระหัตถ์การเงินไปอยู่ในเรือนการงานการค้า การสังคมเพื่อนฝูงค่ะงานค้าขาย ทั้งไกล ออนไลน์การค้า นะ อันนี้ สำหรับใต้ไพ่นะคะกัดไม่ปล่อยค่ะงานที่ทำก็ มั่นคงแล้วงานรับราชการนะคะ พฤหัสเป็นสามแก่ลัคนา สามแก่ลัคนา โยกดีกับดวงชะตา ได้ลาภการเงินจากผู้ใหญ่งานรับราชการงานประจำ บุญเก่าสะสมบารมีไว้ ได้รับลาภผลการเงินนะ ถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรา นะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเราเชื่อได้ว่าการ ดูแล ผู้ใหญ่ ญาติมิตรพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งก่อเกิดให้การเงินใช้ไม่ขาดมือนะเหมือนมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะนะ ลงมือทำได้เลยกัดไม่ปล่อยกับสิ่งที่จะเริ่มต้นลงมือทำนะสู้สุดใจขาดดิ้นนะมีพลังใช้ให้ เต็มที่เลยค่ะ นะงานเก่าก็ยังอยู่ค่ะอันนี้ก็งานใหม่ก็จะได้เริ่มต้นอย่างก้าวแรก อันนี้ สามใบนี้ก็ใต้สำรับไพ่ชุดสำรับที่สอง คือ เดือนกรกฎาคมพอสังเขปนะคะ อนาคตไม่ไกลไม่ไกลนะอันนี้ลอง ลุ้นได้นะคะ นะ การเงินนะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ การเงินจาก พระพฤหัสนะคะบุญเก่าลาภผลการเงินผลตอบแทน รหัสโยกหน้าแก่ลัคนาการเงิน จะเอื้อมถึงมือเลยค่ะ อนาคตใกล้ไม่ไกลย่างก้าวแรกจะได้เริ่มต้นติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางไกลการค้าเดินทางนี่ก็ นะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ กรรมะค่ะอาชีพ นะต้องฝึกค่ะการกระทำอยู่ที่การกระทำ ปัจจุบันกรรมค่ะ ถึงเวลาที่จะทำนะที่จริงทำทั้ง ตามติดมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วค่ะมาแก้ไขในปัจจุบัน ตนเองการงานการสังคมเพื่อนฝูง คนโสดที่ยังอยู่ลำพังสันโดษนี่ก็ได้พบประสบการณ์ ก็ หาการเงินรายได้ผลประโยชน์ตอบแทนดีก็โดยการที่เราดูแลครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่ถ้าในเรื่อง ความรักนะคะ เจ้าหนี้ลูกหนี้เพื่อนเก่าเขาแก่กันมีอุปสรรคปัญหาก็มีเหตุการณ์ผันผวนเปลี่ยนแปลงไป เขาก็ไป หาอะไรที่เลิศเลอ perfect ของเขานะแล้วก็ไป สู่ การเดินทางใหม่ๆแล้วค่ะ ตัวเราชาว กลุ่มนะคะ ถ้าไม่มีคู่เนี่ยมุ่งไปที่การงาน ก็เพราะว่า มีเทวดาคุ้มครองค่ะให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นคนมีดวงตาเห็นธรรมนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นคุ้มครอง ถ้าสิ่งที่ปรารถนาจะได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ ทำใจได้ก็คลายทุกข์นะคะ หาใครเลิศเลอ perfect ไม่มี แต่ที่สมบูรณ์ ของชีวิตก็คือการเริ่มต้น ขยันหาการเงินรายได้ช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน จะ ผลตอบแทนจะมีจากความขยันหมั่นเพียรรายได้ตอบแทน แน่นอนเลยค่ะ ถึงเวลา ที่จะ ลงมือทำนะคะ ในปัจจุบันกรรมค่ะการงานอาชีพค่ะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการงานการสังคมงานนี้ ต้องแข่งที่ตนเองค่ะ ความสำเร็จ จะมั่นคง คือ การเริ่มต้นค่ะ การเริ่มต้น จากความขยันนะอันนี้ถ้าการงานก็เกี่ยวข้องกับงานทางด้าน ให้คำแนะนำนะงานเก่าแก่สัตว์เก่าแก่โบราณก็ใช่นะ อันนี้งานรับราชการ งานประจำ นะรุ่งเรืองค่ะ การงานการสังคม ถึงเวลาแล้วค่ะ ฝึกค่ะ ทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอน นะ การฝึก การเป็น คนดีหรือไม่ดีอยู่ที่ความเคยชินนะคะ แต่ถ้าเราฝึกแล้ว ฝึกในเรื่องดีเราก็ย่อมได้ดีแน่นอนเริ่มต้นได้เลยค่ะ เพื่อ ลาภผล การเงินรายได้ผลตอบแทนจากงานงานใหม่ๆค่ะ อันนี้ถ้า ชอบในสไตล์อยุ้ย ก็ขอบคุณอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และ ติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คนที่ มีดวงตาเห็นธรรมนะ หว่านพืชพันธุ์เพาะเมล็ดอะไร เราก็ได้อย่างนั้นค่ะทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนแต่ความดี เห็นผลช้าแต่ได้ดีค่ะนะ ลงมือทำได้เลยค่ะ นะ เข้มแข็งกับการ ตัดสินใจนะ เริ่มที่ตัวเราลงมือค่ะ นะหว่านพืชพันธุ์เพาะเมล็ด ที่ดีงามได้แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะโชคดีค่ะ